สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีน้องหลิวนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับคุณหน้าคุ้นตากันนะครับ ผมไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นนะครับ นักร้องดังนะฮะน้องหลิวอาจารียานั่นเองนะครับผมโอ้โหนะครั่บเหมือนจะเปิดตัวขึ้นคอนเสิร์ตยังไงงั้นเลยเนาะโอ้โห
คะ อ่ะใช่
อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมเนี่ยช่างครับช่างนะฮะช่างมุ้งลวด
พี่ชันชัย
ใช่ครับผมชาญชัยนะครับ
ค่ะ
ช่างมุ้งลวดนะครับ ผมทำมุ้งลวดอยู่มุ้งจีบกันยุงอยู่นะครับ
อ่า
นี่เลยฮะ
นี่เลย
ได้โอกาสนะฮะน้องหลิวก็ไปเจอมาในโซเชียลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับใน YouTube นะฮะผมก็ไปทำบ้านดาราหลายคนน้องหลิวเจอใครบ้างอะ
มีกระแตค่ะที่เจอ
อ๋ อที่เจอใช่ไหมฮะมีน้องก่ระแตมีพี่ติ๊กกินสีก็มีนะนะครับพี่พากุ้งก็มีหลายคนเลยครับ
ใช อ่าหลายคนเลย
นี่เลยฮะเป็นไงล่ะ
หนูว่ามันแข็งแรงมากแล้วก็ดูดี
นะฮะเออ
คือมันมันปิดมัน
ที่สำคัญนะ เวลามันปิดเนี่ย
ใช
เนี่ยมาดูข้างในโอ้โหนี่มันหายไปเลยนะครับหายมันหายไปในกล่องนี้เลยครับ
่ มัน มันเหมือนไม่ได้ติดเลย แต่จริงๆแล้วมันติด
ใช่
มันสามารถรูดปิดได้เออ
ใช่นี่ฮะอืม รูดปิดได้เรียบร้อยสวยงามนะครับ
ค่ะ
นี่คือมุ้งจีบนะฮะมุ้งลวดที่ผมทำอยู่
ใช่ค่ะ แข็งแรงด้วย ค่ะ
ถามความรู้สึกเลยครับน้องหลิวเลยนะฮะเป็นไงบ้างอ่ะถ้า
ค่ะ ความรู้สึก
เมื่อกี้เมื่อกี้อ่าทำสวยอยู่แป๊บหนึ่ง
คือคือ
ทำสวยอยู่แป๊บหนึ่งติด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 รอ
อ๋อ
นะ น่าจะเพิ่งเจอครั้งแรกเลยมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะหนูเจอพี่ครั้งแรก
ใช่ไหม เจอผมครั้งแรกเจอมุ้งลวดครั้งแรกเลยอ่าเอาความรู้สึกเลยครับ
แล้วก็เจอมุ้งลวดครั้งแรกด้วยปกติคือมันจะแบบว่าเป็นแบบรางใช่
เลื่อนอืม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 
เลื่อนอ่าแล้วคือมันก็จะแบบโครงเคลงกกแกกกแกก
อ่า
แต่อันนี้แน่นนะคะ
ใช่ครับครับ
แน่นมากนะคะ
นะฮะ
แล้วก็สวยงามนะคะและกันยุงกันแมลงได้แบบว่าโหไม่ต้องกลัวจะเล็ดลอดไปเลย
สวยงามนะครับพับเก็บ อืม นี่
<laughs> เออคือเวลาเราจะเปิดเพื่อแบบว่าให้ลมเข้านะคะกันยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกเลยว่าคุณภาพมากๆเลยนะคะสามารถสั่งได้ที่พี่ชันชัย
นี่ ครับ ใช่เลย นี่ฮะ ได้เลยครับได้ที่ผมเลยครับเพจ
เบอร์อะไรคะพี่
เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง สาม ห้า หก เจ็ด สี่ สาม เจ็ดนะครับหรือว่าในเพจ Facebook YouTube มุ้งจีบร้อยล้านครับคำเดียวเลยครับมุ้งจีบร้อยล้านคำเดียวเลยท่านจะได้เจอกับมุ้งลวดกันยุงนะฮะนะครับผม
ว้าว มุ้งจีบร้อยล้านนี่คือ
แล้วก็ มุ้งจีบร้อยล้าน
ทั้งคนติดทั้งคนมาติดให้คือได้ร้อยล้าน
ยอดขายละร้อยล้านกำไรอ่าประมาณ
<laughs>
อ่าหมื่นหนึ่ง
อ๋อเหรออ๋อ
ปีหนึ่ง กำไรไม่เยอะ
แหมถ่อมตัว
<laughs> ยอดขายเยอะยอดขายเยอะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
นี่ค่ะก็ขอบคุณพี่ชันชัยมากนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับผมน่าโอเคครับ
บริการดีมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องหลิวมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ